ไฟคุณครูพระฤาษีไกลพบคุณครูพระฤาษีทัศนมงคล คุณครูพระฤาษีดาบททั้งมุนีทั้งร้อยแปดพระองค์ตนองค์ภาวนาอยู่ในธรรมองค์ภาวนาอยู่ในเหวติเยอาสานังกุตังตมังสังฆังพุทธนิมนต์มนมามนมาโสทายาโสลงมามาประสิทธิ์ประสาทพระเวทมนต์ไว้ให้แก่กูองค์หนึ่งทรงพิญญาวาตาเป็นไปชื่อว่าพระฤาษีตาไฟองค์หนึ่งชื่อว่าพระฤาษีนารอด องค์หนึ่งชื่อว่าพระฤาษีตาบัวโสทายาโสลงมามาแฝงในกายาลูกกู โอมสพะหนุมานขวานเห็นขวานหักหอกเห็นหอกสะท้อนโอมสพะหนุมานนั่งเจ้าก็อยู่ทั้งแท่งเหล็กขาวอยู่ทั้งเตาเหล็กเปียกโอมสัพพะทงคงทงเหล็กแลทงคงลูกกูได้ทงแล้วทงเหล็กแลทงคงลูกกูได้ทงแล้วทงเหล็กแลทงคงลูกกูได้ทงแล้วกิริเมธิกาลมาทากุลุมุทุกิริเมธิกาลมาทากิริเมเถ กาลามาตาโอมสัพพะหนุมานขวานเห็นขวานหักหอกเห็นหอกสะท้อนโอมสัพพะหนุมานมีฤทธิ์ชาญชัยเบิกกรุงบาดาลคงกระพันชาตีสวหะโสทายะเบยเบยโอมตัวลูกกูคือพญาลิงลมโสทายะโสกมาแฝงในกายาลูกกูโสลงมามานิมามาโสลงมามานิมามาโสทายะโสลงมามานิมามาโอมปุกปุกกูจะปลุกหนุมานะมานิมามาโสยตาลีรามาโสลงมาจะตามาโสลงมาจะตามาโสลงมาโหมลงมามานิมามาโสลงมาโหมลงมาสูกายาลูกกูโหมลงมามานิมามาโสยตามาโสลงมาจะตามาโสลงมาจะตามาโสลงมาเนี่ยตามาโสลงมาจะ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 มาโสลงมาจะตามาโสลงมาจะมาโสลงมาจะมาโสลงมาเนี่ยมาโสลงมาจะมาโสลงมา มาลงมาเต็มร่างอ่าเข้ามา อ่าลงมาเข้ามาจะไปเจียงปล่อยเข้ามาลงมาโสลงมาจะจะมาโสลงมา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  อ้าวพ่อ